สวัสดีครับพี่น้องชาวหมากฮอส ออนไลน์ทุกท่านครับวันนี้ ไต่แรงนะครับ หมากฮอสออนไลน์ แอปหมากฮอสจันเทพครับวันที่สิบเดือนหก ปีหกแปดนะครับผม ไปนะครับเราก็ซุ่มโจรขึ้นไปนะครับผม คู่ต่อสู้ก็ขึ้นมาครับเราขึ้นไป ทางด้านมุมขวามือนะครับเขาก็ขึ้นมาด้านขวามือเราเช่นกันเรา ขึ้นไปครับเป็น มาตรฐานห้าแต้มนะครับเขาต่อทันทีครับผม ต่อทันทีเราขึ้นไปตาสิบห้าดีไหมดีนะครับผม หรือว่าเขาจะกินสองหรือเปล่าครับ โอ้เขาจะกินเรานะครับ ยังไงจะเดินหน้าไม่ได้ที่กินสองต้องปิดอย่างเดียวครับผม ปิดแล้วคู่ต่อสู้ก็เดินขึ้นมาข้างหน้า เราเข้ากินไม่ได้เขาจะต่อทันที ทีนี้เราก็ ขึ้นไปด้านขวาก่อนครับ เราขึ้นมาแล้วครับ ไม่ใช่ว่าเราจะไปไหนดีครับไปครับขึ้นซ้ายไปครับ ขึ้นซ้ายไป โอ้โห นี่เราจะเดินไปยังไงต่อ หรือว่าเราจะเส้นให้กินวะ ขึ้นท้ายไปดีกว่าครับตรงซ้ายมือนะครับ พอเขาเข้ากินทีนี้เราก็หลบเลยครับผม พอหลบหรือว่าเขาจะแทรกมาสิบห้านะครับ แทรกมาเรียบร้อยครับขึ้นไปที่รองฐานสิบสองครับเพื่อจะกินสองครับ แต่ฝ่ายคู่ต่อสู้ของเรา ไหวตัวทันครับต่อออกมาทันที มาเช่นนี้เราก็มีโอกาสเข้าฮอตอีกทีหนึ่ง เข้าไปต่อฮอตเลยครับผม เอาขึ้นมาเราก็ต่อฮอตก่อนครับ ไปครับจ่อฮอตไว้แล้วครับ ถ้าทางจะได้กินหนึ่งตัวนะครับผม ลักษณะนี้โอ้โห หนึ่งตัวนะครับ อ่าไล่จับท้ายตัวนี้ก่อน หนีนะครับหนีจับยี่สิบสองกินหนึ่งตัวเช่นเคยครับผม ดูสิว่า ยังไงครับอ๋อยอมให้กินนะครับผม กินเข้าไปนะครับ ดูว่าฮอตจะไปไหนนะครับ ฮอตขึ้นมานี้เราก็ลงหมายเลขสามเลยครับ เราจะออกฮอตไม่ได้ครับนอกจากลงมาหมายเลขเก้า เราก็ไปดักยี่สิบแล้วครับ ไม่ขึ้นมายี่สิบสี่แล้วนะครับผม ดูที่ท่านจะทำยังไงครับ ต่อ ต่อไม่มีอะไรครับต่อเฉยๆครับผม ต่อแล้วก็เดินไม่ได้แล้วทีนี้ อ๋อ โอ้กินสองครับผม ใจคอ กินสองเรากินหนึ่งครับเหลือสามหนึ่งอ่ะ ว่ากันไปสองหนึ่งยังลำบากนะ สามหนึ่ง คนละข้ามฟากนะครับ อันนี้คงจะยากมากครับ คงจะดักยากมากครับไปครับขึ้นไปครับหมายเลขสิบเจ็ด ด้านซ้ายด้านขวาไม่อยู่นะครับผมสามตัวครับ ไปครับเข้ามุม เข้ามุมก็ดักดักตรงนี้ตัวนี้เดินนะครับผม ไปครับเตรียมก็ฮอตแล้ว อ่าเขาฮอตกินนะครับผม ยอมให้กินสุดท้ายนะครับผมก็ กระดานต่อไปนะกระดานที่สอง เอาชนะแล้วหนึ่งกระดานนะครับผม กระดานที่สองเริ่มขึ้นนะครับเราหมากความเดินก่อนนะครับผม ไปครับเดินทางซ้ายกลางขึ้นไปนะครับหนุนกัน ท้ายกันขึ้นไปนะครับผม ตอนนี้เราจะ ฉีกขึ้นซ้ายครับผม มานี้หวังที่จะต่อนะครับ แต่ปรากฏว่า ผู้ต่อสู้ต่อก่อนเราก็ ขึ้นขวาไปยอมให้ต่อครับ ต่อครับอย่างนี้เราก็ต่อเลยครับผม ได้ที่ ของเราแล้ว รู้สึกว่าหมากเขาจะกระจายไป ทีนี้เราก็ดักหน้าไว้ครับผม ไปครับขึ้นไปเพื่อนช่วยเพื่อนครับดักหน้าครับ เขาก็ดักเราเช่นกันนะครับขึ้นไปครับ เราก็หนุนขึ้นมาครับ ไปแล้วครับเราหนุนขวาขึ้นไป หนุนขวาขึ้นไปครับ เราจะกินเราเราก็ขึ้นไปฮอตเลยครับได้โอกาสทองแล้วจะกินก็หนีทันทีครับ มานี่ จะเข้ากินยี่สิบ เข้ากินตายี่สิบใช่ไหมแล้วเข้าก่อนเลยครับผม เมื่อเขากินมาก็ต่อกันขึ้นมาเหมือนเดิมครับผม ไม่มีอะไรครับไปครับ เตรียมเข้าฮอตนะครับผม กินไปหนึ่งตัว เหลืออีกหนึ่งตัวติดค้าง กินครับผม โอ้โห คราวนี้เข้าฮอตสองตัวเลยครับผม ไล่กินอีกก่อนสักตัวครับ อ๋อยอมให้กินหนึ่งตัว ไปคนละตัวครับ ไปอีกคนละตัว ไล่เข้าฮอตเลยครับผม ไปครับ ยอมให้กินเลยครับ แล้วพบกันใหม่ครับกระดาน กระดานใหม่ครับ กระดานหน้ากระดานใหม่พูดถูกพูดผิดสวัสดีครับขอบคุณหลายๆ